ไม่รู้คุณคิดเหมือนผมหรือเปล่า ว่าบางทีคนเราอยากจะเดินทางไกลๆเพื่อค้นหาแรงบันดาลใจของตัวเอง ผมได้ฟังเพลงอยู่เพลงหนึ่งครับ
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอ
ผมอยากไปที่นี่ และนี่คือบันทึกการเดินทางของผมจากวังจันทน์ริเวอร์วิวครับ
ได้ไหม ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉัน
One Day Trip เริ่มต้นการเดินทางจากวังจันทน์ริเวอร์วิวถึงบ้านมุงเหนือ แวะถ้ำผาท่าพล อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลกครับ
ฉันคงได้แต่ภาว มาแล้วจ้ะมาแล้วโรงเรียนหวานกรอบร่อนลูกสวยๆโล
พอเราเดินทางมาถึงบ้านมุงนะครับจุดเช็คอินจุดแรกก็คือจุดนี้แหละครับเราได้เห็นมัสคอตอีเจีย ชุมชนท่องเที่ยวบ้านมุงเหนือเราไปดูข้างในกันดีกว่าฮะ
หมู่บ้านเล็กๆที่ถือเป็นแรงบันดาลใจของผมในวันนี้นะครับชื่อว่าบ้านมุง ตั้งอยู่ที่อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกครับ ที่นี่เป็นชุมชนเก่าแก่ ผมได้ไปลองถามชาวบ้านที่นี่ดูนะครับ เขาบอกว่าบรรพบุรุษของเขาเนี่ยอพยพมาจากสปป.ลาว มาตั้งรกรากมาตั้งถิ่นฐานอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ โดยมีภูเขาหินปูนล้อมรอบเปรียบเสมือนกำแพงของหมู่บ้านเลยทีเดียว
และตอนนี้นะครับเราเดินทางมาถึงเขาน้อย 360 องศานะครับจุดเช็คอินของใครหลายๆคนถ้าเกิดว่ามาที่บ้านมุงแห่งนี้นะครับสำหรับจุดนี้นะครับเราจะได้เห็นวิวทิวทัศน์ของบ้านมุง 360 องศาสวยงามมากๆสุดโอโซนบริสุทธิ์กันอย่างเต็มที่เลยนะครับมีหลักฐานทางธรณีวิทยานะครับบอกว่าเขาหินปูนแห่งนี้มีอายุมากกว่า 360 ล้านปี
ภูเขาหินปูนที่เราเห็นนะครับก็จะมีถ้ำอยู่หลายที่ วันดีคืนดีก็จะมีเจ้าค้างคาวที่อาศัยอยู่ในถ้ำรวมแล้วกว่า 1 ล้านตัว พอตกเย็นก็ได้เวลาออกหากินของค้างคาวเหล่านี้แหละครับ ภาพที่เราเห็นก็คือค้างคาวกว่าล้านตัวครับ บินเรียงแถวออกจากถ้ำยาวเป็นกิโลกิโลนานกว่า 30 นาทีครับ
ที่นี่เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดพิษณุโลกนะครับนักปีนเขานักผจญภัยมักจะมาที่นี่ หรือว่าที่นี่นะครับการท่องเที่ยวแบบครบวงจรเลยทีเดียวเรียนเชิญได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าใครที่เดินทางมาถึงแล้วอย่าลืมเช็คอินที่บ้านมุงพิษณุโลกนะครับ
สิ่งที่แสนธรรมดาในสายตาชาวบ้าน แต่เป็นอะไรที่แปลกตาสำหรับคนต่างถิ่น และหลังจากนั้นความมีเสน่ห์ของบ้านมุง ก็กลายเป็น Unseen in Thailand และเป็นสถานที่ในการค้นหาแรงบันดาลใจให้กับหลายๆ คนต่อไป
อยากขอให้รักฉันบังสายตาให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม ไม่ อยากให้เธอหลงรักใคร
Unseen พิษณุโลก
นอกจากฉัน
คุณผู้ชมครับกว่า 85 กิโลเมตร จากโรงแรมวังจันทน์ริเวอร์วิวจนมาถึง Ban Mung แห่งนี้ มาแล้วต้องไม่เสียเที่ยวครับ เดินทางกันต่ออีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ นั่นคือถ้ำผาท่าพล แวะสักนิดชีวิตมีอะไรให้เรียนรู้อีกเยอะเลยครับ
พาท่านผู้ชมมาถึงเขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำผาท่าพล ที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ และยังจะมีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจอีกด้วยนะครับ
ถ้ำผาท่าพลนะครับอยู่ห่างจากปากทาง Ban Mung ประมาณ 13 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางจาก Ban Mung ประมาณ 10 กว่านาทีก็มาถึงถ้ำผาท่าพลแล้วนะครับ ที่นี่เราจะได้ใกล้ชิดกับเทือกเขาหินปูนมากยิ่งขึ้น ถ้ำต่างๆ ตามเส้นทางการท่องเที่ยว ก็จะมีหินงอกหินย้อย ให้เราได้สัมผัสอย่างสวยงามทีเดียว นอกจากนี้นะครับเราจะได้เห็นซากดึกดำบรรพ์ของหอยแล้วก็ปะการัง เนื่องจากบริเวณนี้นะครับมีการสันนิษฐานว่าเคยเป็นท้องทะเลมาก่อน และประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจที่ผมได้บอกไปนะครับ นั่นคือภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์ เป็นรูปมือคนบนเพิงผาหิน และอักษรญี่ปุ่นโบราณสลักบนก้อนหิน ตรงนี้เหมาะมากๆครับสำหรับการทัศนศึกษาเชิงนิเวศ มีพันไม้และร่องรอยสัตว์ป่าต่างๆ ให้เราได้พบเห็นตามเส้นทางเดินเท้าศึกษาธรรมชาติครับ One day trip ยอมรับว่าเหนื่อยครับ แต่สนุก ผมกลับมาพักผ่อนอีกครั้งที่โรงแรมวังจันทน์ริเวอร์วิว ห้องพักมาตรฐาน อาหารอร่อย ผมอยากให้คุณมาเยือนสักครั้งที่โรงแรมวังจันทน์ริเวอร์วิว จังหวัดพิษณุโลกครับ